เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวฟังผลงานเพลงต่อไปนะคะก่อนที่เราจะมาร่วมสนุกกันอย่าลืมนะคะบัตรราคา100 บาทเดี๋ยวร่วมสนุกกันกับนุ่นเนตรชนกหรือว่าดำดง ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวฟังผลงานเพลงต่อไปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ มอบให้สำหรับวัยรุ่นนะคะ อาจจะเป็นเพลงวัยรุ่นหน่อย ติดเอ็นสถานจากบ้านมา6 ปี
เลยขายอยู่ด้านนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ก็หัว ทิ้งไป ก็หัวอยู่
มาร้องเพลงนะครับคุณแม่บอกว่าอยากฟังพี่นุ่นร้องกลอนลิเกสักหน่อยได้ไหมฮะ
อ๋อได้ค่ะ
อยากฟังกลอนลิเกส่งเสียงหน่อยจ้า
เดี๋ยวจะไม่เชื่อว่ายังเล่นลิเกอยู่
ถูกต้องแล้วนะฮะ
ยังเล่นลิเกอยู่เป็นหลักนะคะ
เอาสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อยในช่วงเตรียมความพร้อมนะครับ
นุ่นเนตรชนก ยก10 นิ้วนี้ ด้วย ใจที่ แน่นหนัก ทำไม ตัดใจ ไกล จากเรื่องปรองจะรัก ลุ่มหลง ท่านจะมีสุข สนุกกับหนู หากท่านได้ดู ดำดง ยังจำดำดงได้อยู่
โอ้ยังจำกันได้ยัง
สนุกกันต่อ สำหรับรอบนี้
ส่งเสียงหน่อยจ้า เสียงเริ่มแผ่วแล้วเสียงเริ่มแผ่วแล้วจ้า